เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
8:07 น.ดุสิตโพลเผยประชาชนวิตกสถานการณ์โควิด -19 เชื่อรัฐบาลรับมือได้ห่วงระบาดแรงคาด 3 เดือนดีขึ้นเข้มใส่หน้ากาก 8:21 น.ประธานกรรมการหอการค้าไทยเผยเอกชนเดินหน้าเต็มที่ทำแผนวางระบบกระจายวัคซีนโควิด -19 สร้างความเชื่อมั่นเพื่อให้เดินหน้าได้เร็ว 8:35 น.แรมโบ้โต้ประเสริฐย้ำนายกรัฐมนตรีแถลงแต่เรื่องที่จำเป็นต้องสื่อสารให้ประชาชนรับทราบสิ่งที่รัฐบาลจะทำให้ขอฝ่ายค้านลงมือช่วยประชาชนจริงอย่าพูดลอยๆหวังผลการเมือง ล่าสุด 8:50 น.นายกสมาคมค้าทองคำคาดสัปดาห์หน้าราคาผันผวนจับตานโยบายขึ้นภาษีของสหรัฐมองกรอบ 1,775 ถึง 1,800 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup